สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2557 ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ จังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีถวายพานพุ่มและกล่าวราชสดุดี เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้มาเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มและกล่าวราชสดุดี เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี 2557 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และข้าราชการในจังหวัดจันทบุรีร่วมพิธี สำหรับการจัดงานรัฐพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยจะมีพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดีต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 ให้วันที่ 17 มกราคมของทุกปี เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเป็นวันรัฐพิธี และไม่ถือเป็นวันหยุด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ทรงเป็นนักการทหาร นักปกครอง นักการทูต และนักปราชญ์ที่กล้าหาญ เห็นได้จากการทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดและทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใส่ในทุกสุขของประชาชน ให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างเสรี ทรงยกเลิกจังกอบให้กรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินแก่ประชาชน ทรงกระชับมิตรกับดินแดนต่างๆ ทั้งที่ใกล้เคียงและห่างไกล ทรงให้ความสำคัญทางพระพุทธศาสนา สนับสนุนเผยแผ่หลักธรรมและสร้างศาสนวัตถุ และที่สำคัญได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายซื้อไทย ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเป็นอารยชนของอาณาจักรสุโขทัย ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงค้นพบศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2376 ในขณะที่ทรงผนวด จังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดรัฐพิธีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขึ้นในโอกาสเดียวกันชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรี โดยนายโชคชัยตั้งรักษาสัตย์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรี ในฐานะประธานชมรม ได้เปิดตัวผู้ได้รับรางวัลการประกวดคัดลายมือจำนวน 5 ราย ซึ่งทางชมรมได้จัดการประกวดคัดลายมือ สืบสานตำนานลายซื้อไทย เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีประธานในพิธี มอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดดังกล่าวค่ะ